คนเกิดวันพุธกลางวัน อย่าลืมนะครับ ดูดวงแม่นสุดกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ดูแล้วทำสี่อย่างต่อไปนี้เป็นการเสริมบุญเสริมบารมี หนึ่ง กดหัวใจ สอง พิมพ์คำว่าสาธุ สาม กดริบบิ้นแถบสีขาวให้เป็นสีเหลือง เป็นการติดตามดวงประจำวันทุกวัน สี่ กดแชร์ก็ได้บุญแล้วครับ คนเกิดวันพุธกลางวันได้ไพ่ สามถ้วย แปดดาบ หกไม้เท้า อัศวินถ้วย The Lover เรื่องของการงานครับ มีอิทธิพลของไพ่แปดดาบ เบื่อ กังวล ว้าวุ่น อยากเปลี่ยนการงาน หรืออยากมองหาอะไรใหม่ๆ มีโอกาสครับ ประสบความสำเร็จได้ มีไพ่อิทธิพลของหกไม้เท้า แต่ต้องอาศัยกัลยาณมิตร เพื่อนฝูง การพูดคุยติดต่อ คนที่เรารู้จักเขาจะช่วยเหลือให้การงานของคุณที่มีการอยากเปลี่ยนแปลงประสบความสำเร็จได้ครับ เรื่องของการเงินครับ ช่วงนี้มีแต่เรื่องของการใช้จ่ายทั้งสิ้น ซื้อความสุข อาหารของกิน เครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับคนที่เรารักรวมถึงส่วนตัวของตัวเราเองนะครับ เรื่องของความรักครับ ในช่วงนี้จะทำอะไร รวมถึงโชคลาภ อายุวันเดือนปีเกิดของคนรักครับ จะให้โชคให้ลาภ เรื่องของคนโสดครับ จะมีโอกาสนะครับ พบรักนะช่วงนี้นะครับ มีเสน่ห์ชายขี่ม้าขาวเข้ามา เพราะฉะนั้นคนโสดจะพบรักกับคนหน้าตาดี พูดเพราะสนุกสนาน มีโอกาสรู้จักนะครับ ในช่วงที่เล่นน้ำสงกรานต์กันมา มีการขอเบอร์ ความสนิทสนม ปลูกต้นรักแน่มีไพ่ The Lover ไพ่ที่มันมีรูปแก้ผ้าเนี่ยอาจารย์ไม่อยากจะอ่านเลยนะ เพราะว่าคนโสดจะไม่โสดต่อไป โอ้ยหลังสงกรานต์หรือว่าสงกรานต์มาแล้ว ปิ๊งปังพึงพอใจสนิทสนม <laughs> มีดวงเสียตัวสิครับ ไพ่ The Lover ขึ้นมาอย่างนี้ เรื่องของสุขภาพนะครับ ระวังสักนิดนึงครับ มีไพ่แปดดาบ ไพ่แปดดาบหมายถึงปอดระบบทางเดินหายใจ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของฝุ่นเยอะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ต้องเอาใจใส่เหมือนกันนะครับ หรือว่าภูมิแพ้ ไอ จาม มีเสมหะ การทานยาหาหมอ รวมถึงการพักผ่อนให้มากๆนะครับ คนเกิดวันพุธกลางวัน